ห้า สิ่งช่วยให้ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ว่าด้วยเรื่องที่ช่วยให้สำเร็จได้ไวกว่าคนอื่น ใครบ้างไม่ชอบทางลัด ทางที่ช่วยให้ไปได้เร็วกว่าคนอื่น ต่อให้คนอื่นวิ่ง คุณก็สามารถเดินได้ แค่คุณต้องเดินในทางที่ถูกต้อง แค่ใช้สมองทำงานให้มากกว่าลงแรง คนลงแรงแบบไร้เป้าหมาย ร้อยปีก็ไม่รวย วางแผนให้ดีจะทำอะไรจะไปทางไหน เป้าหมายที่มีก็ต้องรู้จักให้ดีพอด้วย มองให้รอบคอบ แผนหนึ่งไม่ได้ แผนสอง แผนสามก็ต้องมีรองรับ อย่าให้อะไรมาขัดขวางทางเดินสู่ความสำเร็จของคุณ อย่ามองว่าการวางแผนคือการเสียเวลา การวางแผนงานคือส่วนหนึ่งของงานต่างหาก แผนที่ดีพาคุณไปในที่ที่คุณต้องการได้ไวกว่า การทำงานไปเรื่อยๆ เช้าชามเย็นชาม ทำแบบขาดวิสัยทัศน์ ทำยังไงก็ไม่เจริญรุ่งเรือง เอาว่ามาดูกันดีกว่า เรื่องไหนที่จะส่งคุณให้กระโดดข้ามอุปสรรคต่างๆได้ง่าย สบายๆ ถ้าอยากรู้ มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง หาคนปรึกษาที่ดีที่เหมาะกับคุณ แน่นอนว่าบางครั้งการที่คุณจะทำสิ่งใดที่สำคัญที่มีความยากลำบากกว่าเรื่องทั่วๆไป คุณต้องการคำแนะนำที่สามารถช่วยลดเวลาการเรียนรู้ ลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งทางออกที่ดีและไวที่สุดคือหาที่ปรึกษานั่นเอง คุณต้องการผู้ช่วยเหลือที่จะสามารถปรึกษาเรื่องที่คุณต้องการได้ แต่ต้องเลือกที่ถูกต้อง ถูกคน ที่ตรงกับเรื่องที่คุณต้องการจริงๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะปรึกษาได้ทุกเรื่องถูกไหมล่ะ และถ้าเจอคนที่เหมาะสม กระบวนการทำงานในส่วนนี้จะเร็วขึ้น และจะทำให้ระบบงานทั้งหมดเดินได้เร็วขึ้นด้วย ข้อสอง มองภาพใหญ่ให้เป็น บางครั้งเวลาทำหลายๆสิ่งพร้อมๆกันหลายๆอย่าง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายใหญ่ในอนาคต บางครั้งมันอาจทำให้คุณลืมภาพรวมใหญ่ได้เหมือนกัน โดยอาจทำให้คุณออกนอกแผนที่วางไว้โดยไม่รู้ตัว อย่าลืมดึงตัวเองออกมาดูภาพรวมบ้าง กลับไปมองเป้าหมายที่เขียนเอาไว้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ยังอยู่ในแผนหรือไม่ ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนอยู่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ให้รีบปรับเปลี่ยนจับมันให้กลับมาอยู่ในแผนให้เร็วที่สุด ข้อสาม การที่จะไปถึงเป้าหมายไม่ได้มีแค่ทางเดียว สิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดคือบรรลุเป้าหมายที่วางไว้และต้องไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุด แต่หากแผนที่วางไว้มีปัญหาเกิดขึ้น คุณก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสม เพราะจงจำไว้ว่าไม่ได้มีเส้นทางเส้นเดียวที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้ ถ้าหากทางแรกไม่ได้ก็หาทางที่สองต่อไป มันยังมีอีกหลายวิธีที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เหมือนกัน แค่มองให้รอบทิศทาง มองให้เห็นทางออกของปัญหา และถ้ายังไม่ได้ก็หาทางอื่นไปเรื่อยๆ ตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรมก็ลงมือทำได้เลย ข้อสี่ ไม่ใช่เรื่องดีที่ทำอะไรโดยขาดเหตุผล การทำสิ่งต่างๆ หากต้องการลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันอาจทำให้คุณก้าวหน้าได้ช้าลงได้ นั่นคือต้องหาเหตุผลมารองรับมาสนับสนุนด้วยมันถึงจะดี หาหลักฐานมาสนับสนุนความคิดเสมอ ไม่ใช่พูดแค่ว่า ฉันคิดว่า อันนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีเลย การใช้แค่ความรู้สึกในการทำงานไม่ใช่เหตุผลในการทำงาน มันอาจสร้างปัญหาและความเสียหายให้ผู้คนได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อห้า ชนะอะไรไม่เท่าชนะตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านตัวเองในอดีตได้ ไม่ใช่ก้าวข้ามผู้อื่น เพราะต่อให้คุณชนะคนเป็นร้อยเป็นพันคน คุณก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใด ผู้คนเหล่านั้นอาจจะแค่แย่ลงโดยที่คุณก็ยังอยู่ที่เดิมก็เป็นได้ คนที่ฉลาดเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวคุณเอง คุณนี่ล่ะที่จะคอยขัดขวางตัวคุณเองไม่ให้ประสบความสำเร็จ ก็คุณไม่ใช่เหรอที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ก็คุณนี่ล่ะที่อยากไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆแทนที่จะตามงานลูกค้า นี่ไงคุณในเวอร์ชั่นตัวร้ายๆที่รังแกตัวคุณเอง ชนะอะไรไม่สู้ชนะใจตน คำโบราณแต่ยังใช้ได้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อน และนี่ล่ะเรื่องง่ายๆที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดได้อย่างไม่ยากเลย ทำได้ง่ายจนน่าตกใจ แค่ใส่วินัยเข้าไปในชีวิตเสียหน่อย ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างมีระบบระเบียบได้อย่างไม่ยากอะไร สู้ๆค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ